สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปัทมาวันทับเงิน
ดิฉันชื่อนางสาวณัฐยาโพสี
ดิฉันชื่อนางสาวสิริรามนรินทร์นอก
ดิฉันชื่อนางสาวสุภวีบุสันเทีย
ดิฉันนางสาวรุ่งทิวาบัวทา
สำนวนสุภาษิตนี้หมายถึง รู้จักวิธีป้องกันเหตุไม่ให้เกิดขึ้น ดีกว่าปล่อยให้เหตุร้ายเกิดแล้วไม่สามารถแก้ไขอะไรได้
สำนวนที่คล้ายกัน คือตัดไฟแต่ต้นลมมีตัวอย่างดังนี้
บ้านแห่งหนึ่งมีครอบครัวแม่ลูกคู่หนึ่ง อาศัยอยู่ใจกลางเมืองกรุงที่ห่างไกลจากตลาดและชุมชน เช้าวันหนึ่ง ลูกสาวของเธอนึกอยากไปเที่ยวที่ตลาด เธอจึงไปขอแม่ของเธอว่า
แม่แม่หนูอยากไปตลาดจัง
ไปสิลูกบ้านเดี๋ยวแม่พาไปแต่ว่าเราต้องไปล็อกบ้านก่อนนะป้าเก็บของให้เรียบร้อย
จ้ะ
ไปก่อนนะลูกนะ ไปลูกไปตลาดกัน
หลังจากที่สองแม่ลูกออกจากบ้านได้ไม่นาน ก็ได้มีโจรมาบุกบ้านของพวกเขา แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เพราะบ้านของสองแม่ลูกมีระบบป้องกันเตือนภัย
เสียงอะไรอะแม่
อ๋อส่งสัญญาณการขโมยบ้านเราไงลูก
แสดงว่ามีโจรขึ้นบ้านเราสิแม่
ลูกเดี๋ยวแม่โทรแจ้งตำรวจก่อนนะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ มีอะไรให้ช่วยเหลือครับ
คุณตำรวจคะช่วยไปดูบ้านดิฉันให้หน่อยค่ะ ตอนนี้มีโจรกำลังบุกขึ้นบ้านค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับ
รีบๆไปนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
อยู่นะนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
คุณตำรวจคะนี่ใช่ไหมคะโจรที่ขึ้นบ้านของดิฉัน
ใช่ครับ นี่แหละผู้ต้องหา
ดีนะลูกที่บ้านเรามีสัญญาณเตือนภัย
สุภาษิตที่ว่า กันไว้ดีกว่าแก้ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ